บ่มีอะไรไม่มีบัตรรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้พอมีน้อยความเครียดปลดปล่อยไม่บ้างเถิดนามาแต่งงานให้มันเฮฮาชีวิตที่ว่ากระชุ่มกระชวยไม่เหงาเพลงหัว ขอให้รวยรวยมาแต่งงานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยเร็ว ท่านแมนอยู่ที่นี่ ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเหลวทำเร็วอย่างใดแค่แต่งงานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อทางแม่ยาอย่าให้อย่าด่า ถ้าลูกให้ขอเมียสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์นายกก่อนจะเป็นจังให้ออกอาการซึ่งพวกเธอนำกันมาเด้อมา มัว
ขอเสียงสาวผัวเผลอเลย
ผู้สาวลำพวงค่ะผัวขอเสียงนะจ๊ะ ขอเสียงหน่อยเร็ว ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็วก็ได้แลกเร็วทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อทางแม่ยาอย่าให้อย่าด่า ถ้าลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆเมื่อตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์นายกก่อนจะเป็นจังให้ออกอาการซึ่งพวกเธอนำกันมาเด้อมา มัวชมรมพวกเธอนำกันมาเด้อมา มัว น้องปุ๊กกี้ปุ๊กกี้สกินเบิร์นบ่พ่อสิได้เป็น สวัสดีค่ะ ด้วยค่ะพี่น้อง
สิเป็นหยังกันแน่ดิ ตัวพ่อสิเป็น เป็นหยังกระแส ตอนนี้แม่ข้าพ่อไฟเลย เป็นน้องบ่ได้แต่หวังอะไรกับคำว่าแฟนหัวใจ
ตอนนี้ครับหลังเวทีเฮ้า ลูกๆกำลังเตรียมตัวครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับผมลูกๆกำลังเตรียมตัวนะครับผม ลูกเขากำลังเตรียมตัว พามาดูพี่แอนนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เรียงเจอนะคะ วันนี้มุกดาหารนะจ๊ะ มุกดาหารบัตรอีนางนะคะมาอีนางไหนบุ๊
ไม่ได้เลยผม
ไม่มีเปิดเน็ตเพราะเป็นคนนอกสายตา
นี่ครับ อันนี้บรรยากาศหลังเวทีนะครับผม บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ลูกๆเขากำลังเตรียมตัวครับพี่น้องกำลังเตรียมความพร้อมนะครับผม เตรียมความพร้อมทำการแสดงนะครับ นี่พี่น้อง รถบ้านครับผม รถบ้านลานพระพี่น้องนี่ครับผม อีกสักครู่นะครับผมหมอลำเสียงวงรูปสกรนะครับ เริ่มทำการแสดงนะครับ พี่น้องครับ อีกวันนั้นเกินรอบครับ ผมพี่น้องมุกดาหารตอนนี้บัตรน่าจะ1,200อัพแล้วนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ หลังไว้ที่ตอนนี้ครับพี่น้อง อันนี้น้องอาเฟยนะครับผมสวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องทางแฟนเพจบาวเบิร์ดนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาเฟยเสียงวิหคครับโอ๊ย เลยสิแหลกคือบาวเบิร์ด ระดับไฟ สวัสดีครับ ป้าพี่น้องคือเบื้องหลายแท้
สวัสดีครับผม
มาเด้อครับไอ้ อยู่ใส่ก่อนมือเนี่ย
มุกดาหาร
มือในยุมุกดาหารเนาะ
ตอนนี้คนเขาพี่น้องของงานพานอับแล้ว
เบิร์ดมันคือมือแท้
กล้องหน้ากล้องหน้า อันนี้ไหม คือเก่าแหละเอา อันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อีกสักหน่อยคืนห้าแล้วเด้อพี่น้องครับผม
เด้อขึ้นหาแล้วค่ะ
ครับ
เรียนเชิญนะคะ วันนี้อยู่ที่ ยังขอมุกดาหาร
มุกดาหาร ครับ
ใหญ่หมอกหลายรอบก็เลยแบบเบอร์
แย่บอก
ในเกาก็ตัดนะ
อันไหนเกาก่อนนี่ อันไหนเกาก็กันเนี่ย อันนี้ค่ะ บรรยากาศหลังเวทีนะครับผมตอนนี้ นี่อันนี้น้องลูกเต๋านะครับผม ทักทายพี่น้องทางแฟนเพจบาวเบิร์ดนะครับ
ค่ะ อยากนอนค่ะ
นี่ครับผมบรรยากาศ